วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือเป็นวันตำรวจนะครับ อีกปีหนึ่งในปี หกแปด นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้จัด พิธีสดุดีข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิต ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองเนี่ย เราก็เลย ต่อยอดนะจากโครงการดังกล่าวนะครับ เรามาดูว่าตำรวจเราเนี่ยมีภาระงานที่หนักนะครับ ต้องฝ่าพยานอันตรายต่างๆนะครับ มีโอกาสได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็มาดูคนที่ ปัจจุบันนะครับ อาจจะทุพพลภาพหรือได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ สูญเสียอวัยวะ หรือว่า ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากความเครียดจากการทำงานหนัก จัดเป็นโครงการ ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในการตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญนะครับ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแสดงถึงความห่วงใยต่างๆนะครับ เราก็จะกระจายกระจายไปนะครับ ปีนี้มีเก้ารายนะครับ กระจายไปมีผม และก็ทีมงานรองผู้บัญชาการ และก็ทีมงานผู้บัญชาระดับบก.กระจายไปตรวจเยี่ยมทั่วประเทศทั้งหมดเก้ารายครับ สำคัญที่สุดนะครับในการทำงานนอกจากว่าเหนื่อยยากอันตรายแล้วนะครับ ก็ฝาก ผู้ใต้บัญชาทุกคนนะครับ ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ในการดูแลตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ สร้างความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ในการทำงานนะครับ ไม่ เครียดจนเกินไปในการทำงานทุกครั้งก็ต้องยึดความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุสูญเสียนะครับ ถึงชีวิตหรือถึงร่างกายในอนาคตนะครับครับ ก็ขอให้พวกเรา ในโอกาสวันตำรวจ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้ข้าราชการตำรวจสอบสวนกลางทุกนายนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ไม่มีพยานอันตรายใดๆมาก้ำกาย ทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างครับ